ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
ห่างหายไปนานคิดถึงกันไหมกับสไลม์วันนี้พี่เฟิร์นจะสอนทำสไลม์ปลอดภัยแน่นอนใครแพ้ไม่ต้องเล่นแต่ใครเล่นจะต้องล้างมือทุกครั้งหลังเล่นนะ แล้วก็ทักอะไร 2-3 วันเนี้ยทิ้งได้เลยไม่ต้องเสียดายทำใหม่นะ วันนี้เราทำอะไรกันดี
โอ้ยคิดถึงสลามมาก
ใช่วันนี้เราทำสไลม์ทองคำเปล
ๆเย้
วไม่รู้เหมือน
นี่ได้มาจากวัดอะไรเนี่ย
<laughs> ไปลาหลวงพ่อไม่ใช่เราทำเลยดีกว่า
ได้ครับ
อันนี้ก็กาวน้ำใสอย่างที่ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่พี่เฟิร์นบอกว่าสไลม์อันตรายหรือเปล่าไปดูได้
อือหือ
อันนี้มี CEEN 71/3 เป็นกาวที่ได้มาตรฐาน
อือหือ
เนาะ
มาตรฐานสหภาพยุโรป
ใช่อ่ะเราเทก่อนเลยเนาะ เอาก้อนเท่าไหร่ดีเท่านี้แล้วกันเนาะ
ใหญ่ๆนิดนึงให้เหมาะกับความคิดถึงของน้องๆหน่อย
คิดถึงพอไหมพี่อิง น่าจะพอ
มันน่าจะพอได้ครับ
เดี๋ยวทองคำมันจะหลงเหลงนี่เพิ่งเคยทำครั้งแรกไม่รู้สวยหรือเปล่า
ต้องบอกว่าอันนี้ล้ำค่ามากๆนะสลามทองคำ
ล้ำค่า ใส่อุ้ย
เฮ้ย มันจะเปื้อนมือไหมพี่เฟิร์นสุดท้ายแล้ว
ไม่น่า
เฮ้ย เท่ป่ะ
สวยมาก
เนี่ยถ้าไม่เชื่อพี่อิงนะไม่ซื้อมาวันนั้นนะ เราก็ไม่เห็นสลามอันล้ำค่าอย่างนี้แล้ว พอก่อนไหม
เอาอีกเอาให้หมดปึงนี้เลย
เอาอีกเหรอ เสียดายอ่ะ
ไม่ทำไมอ่ะ
เอ้าจะไปทำบุญพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ซื้อใหม่ ยังมีอีกสองอุ้ย
ขอพี่อิงเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยได้ไหม
ได้ครับ ยังไม่รู้เลยว่าออกมาหน้าตาจะเป็นยังไง
แต่วันนี้มือพี่เฟิร์นเปื้อนทองแน่นอน
อุ้ยไฮโซ มือเปื้อนทองก็ดีสิ นี่
นี่คือทองคำเปลวแท้ๆเลยนะครับน้อง มูลค่ากว่า60กะรัตนะครับ
<laughs>
พอแล้วมั้งพี่เฟิร์น
เอาหมดสุดท้ายนี่ เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็คนเลยแล้วกันเนาะ
อือหือ
เฮ้ยมันแบบ
อือหือ
ต้องตีให้มันละเอียดนะมันจะได้แบบว่ามีทองอยู่ในเนื้อสลัดนี่สวยนะเนี่ย
อืม
ต้องคนแบบออกแรงคนนิดนึงอ่ะ มันจะได้ เฮ้ย มันดูเลอค่ามากเลยอ่ะ ว่าไหม
อืมเนี่ยลองนิ่งให้พี่อิง
สวยมาก
โฟกัสหน่อยอือหือ
สวยมาก เรามาใส่
อ๋อใส่กาวอ๋อกลีเซอรีนบอแรกเนาะ
กลีเซอรีนบอแรก
อันนั้นคือกาวอยู่ใช่ไหม
อันนี้คือกาวอย่างเดียวกลีเซอรีนบอแรกที่บอกแล้วว่ามันปลอดภัยเพราะอะไร
อืม อ่ะโชว์เลขกำกับหน่อยฮะ
มันมีเลขเห็นไหม เลขทะเบียนยา
นี่เลย
มันเป็นยาที่สำหรับไว้ ป้ายพวกเชื้อราในปากอะไรแบบเนี้ย
น้องๆเด็กๆเหรอหรือว่าผู้ใหญ่ก็ได้
ผู้ใหญ่ก็ได้ ลองใส่แค่นี้ก่อน หาซื้อได้ตามร้านขายยาเนาะ
อือหือ
ปกติในช่องพี่เฟิร์นก็จะมีแต่สไลม์สูตรที่มันปลอดภัยอยู่แล้ว
อืม
แต่ปลอดภัยยังไงบางคนก็อาจจะแพ้ได้ใช่ไหม เล่นเสร็จก็ไปล้างมือ
สังเกตเนาะ สังเกตเอา
สังเกตเอา
ว่าเราคันเรา หายใจติดขัดหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่เฟิร์นบอกไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ละ
ต้องใส่อีกหน่อย
โหพี่เฟิร์น เทพอ่ะดูแบบ ดูขลังอ่ะ
เลอค่า ใส่อีก
อืมใส่เยอะไปปะเนี่ยปกติใส่น้อยมากเลย
ไม่เยอะ เพราะว่านี้ใส่กาวเยอะ
หรอ พี่ว่ามันจะ
ได้แล้วเนี่ย
เข้มเกินอ่ะดิ เดี๋ยวสลามจะไม่นุ่มป่ะ
นี่เลย
สลามหลวงพ่ออันเนี้ย
<laughs> สวยมาก วิสวยมากเลย
จริงๆทองคำเปลว ไม่ได้บาปด้วยนะครับน้องๆ
ไม่ได้บาปสีทองคำเนาะ
คือ จริงๆแล้วจะเอาไปถวายพระก็ได้
ญี่ปุ่นเขาก็กินกันด้วยนะ
Okay.
เออเขาเอามาใส่ขนมกันนะ
ใช่
อันนี้คือเราก็ไม่ได้เอามาเป็นของเล่นซะทีเดียวนะ
ใช่
อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปบูชา
ไม่ใช่ เอาขึ้นมาเลยเดี๋ยวกันนะ
อ่ะได้ครับอย่าเอาบนโต๊ะนะเดี๋ยวเปื้อนนะ
ไม่เปื้อนหรอครับ ไม่เปื้อน
ชัวร์
ชัวร์เดี๋ยวเรามาใส่ในมือก่อน
อืม
โอ้ สไลม์ที่เลอค่าที่สุด สูตรเนี้ยบอกแล้วว่า มันดี กาวเนี่ย อีกอย่างกาวพวกนี้มันไม่ใช่สารระเหยนะ มันเป็นกาวน้ำพี่อิงบังไฟหรือเปล่า อุ้ยสวยมาก นี่ดูสิ
ช้านะช้าไว้ช้าไว้
ครับ
<coughs> ไหนแบมือสิ ทองไม่ติดที่มือพี่เฟิร์นเลยครับ เห็นความระยิบระยับไหมครับน้องๆ
สวยมาก สวยแค่ไหนเล่นไปแล้ว 2-3 ครั้งก็ต้องทิ้งนะ เราลองมาจิ้มฟินดูไหม
ดีเหมือนกัน
เดี๋ยวเรายืดให้ดูก่อน
จิ้มก่อนได้ไหม
นี่
อ๋อ ยืดเลยเหรอ คือด้วยความที่พอทองมันแตกตัวนะครับ แล้วมันสะท้อน กับดวงไฟอะครับ คือมันดูมีมูลค่ามากๆอะครับ อันนี้คือถ้า น้องๆคนไหนที่มีคุณแม่นะครับ เป็นคุณหญิงคุณนายนะครับ อาจจะลองเอาสลามอันนี้ไปพันคอดูก็ได้นะครับ
ดูทองแน่นอน มาเราลองจิ้มฟินดิ
<laughs> ได้ครับ โคตรฟิน เนื้อดีสุดๆไปเลย
เนื้อดีมากเห็นไหม
เป็นการใส่กลีเซอรีนบอแรกซ์แบบ เขาเรียกว่าไม่ต้องตวงเนาะ
ไม่ต้องตวง
หรือว่าภาษาพี่อิงแถวบ้านเรียกมั่วเลยเลยครับ
มั่วค่ะ
<laughs>
แต่ด้วยกลีเซอรีนบอแรกมันมีบอมัน
อ่อนอยู่
อ่อนอยู่แล้ว สวยมาก ตั้งชื่อว่าอะไรดีพี่อิง
สลามทองคำ
สลามที่เลอค่าที่สุดเลย สวยมาก
พี่อิงได้กลิ่นอะไรแปลกๆ
กลิ่นตดละสิ สวยไหม สวยมาก
มันติดมือไหม
ไม่ติดเลยนี่ เห็นไหม เนี่ยไม่ติดเลยเห็นไหม
มันแปลกใจตรงที่ว่า เนื้อทองมันไม่ติดมือพี่เฟิร์นเลยครับ
มันอยู่ในกาวแล้วไง
ขยำมันๆหน่อยได้ไหมครับ
เอางี้ใครที่ไม่สบายใจจะเล่นนะ ดูพี่เฟิร์นเล่นก็ได้เพราะพี่เฟิร์นไม่แพ้
จริงๆถ้ากลัวนะ เราดูก็ได้
ดูกลัวก็ดูพี่เฟิร์นเล่นก็ได้
แต่ถ้าจะเอาไปทำก็ต้องซื้อให้มันสะอาด
แล้วก็ล้างมือให้สะอาดฟอกสบู่
ที่สำคัญคือ 2-3 ครั้งทำใหม่ไปเลย
ทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดายเชื้อโรค
คือเทียบกับเงินไม่กี่สิบบาทนะ กับเราต้องเข้าโรงพยาบาลไม่รู้กี่พันกี่หมื่นบาท
ใช่จริง
ทำใหม่ไปเลยครับ สลามเนี่ยเราซื้อใหม่ได้ตลอด แต่สุขภาพเราซื้อใหม่ไม่ได้นะครับ อ๋อ <laughs> พูดไปเรื่อยนะตอนนั้นอ่ะ
มีเสียงวัวด้วยเหรออ๋อ
<laughs> อื้อหือ ต้องบอกว่า
ระยิบระยับ
คือในกล้องพี่อิงนะฮะสามารถทำโบเก้กับทองพวกนี้ได้ด้วยครับ
สวยมากเลยอะ
โอ้โห
ตายแล้วคลิปนี้จะบอกว่าอะไรรู้ไหม
ครับไม่ได้ตั้ง
พี่อิงเป็นคนคิดสูตรนะเนี่ย
อื้อหือ
ใครชอบก็แชร์วนไปให้พี่อิงเขาดีใจหน่อยนะ
จริงๆแล้วพี่ไม่ขออะไรมากครับผม5 บาท10 บาทก็พอฮะ
แชร์ให้พี่อิงเขาหน่อยพี่อิงเขาอุตส่าห์คิด
จริงๆก็อยากให้เครดิตนี้นะครับกับทางเจ้าวาดแหละฮะ
สวยมากเอาล่ะลองไปทำดูตามสูตรที่พี่เฟิร์นบอกมันเป็นสูตรที่ไม่อันตราย
อือหือ
แล้วก็เล่นเสร็จล้างมือให้สะอาดฟอกสบู่อย่าเอามือไปขยี้หูขยี้ตา
อืม
ทำสักเล่นสักสองสามวันเงี้ย2 วันก็พอละก็ไปทิ้งได้แล้วไม่ต้องเก็บเอาไว้เนาะให้มันสะสมเชื้อโรคนะ
อืม
ไปก่อนดีกว่าวันนี้ บ๊ายบายคอมเมนต์มาด้านล่างว่าอยากให้พี่เฟิร์นทำสไลม์สูตรไหนกันบ้าง
บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
ไหนยืดยังยืดโชว์ยัง ต้องอย่างนั้นพี่เฟิร์น เว้ย
โอ้ยืดมากเนื้อดีดี
เออ โอ้โหเนื้อดีมากครับ แล้วดูฮะ
เหมือนแบบ
นี่คือความกว้างใหญ่ไพศาลของ
สวยมากเหมือนสบายทองเลยอะ
อ้าวบ๊ายบาย